สำหรับคืนนี้นะครับ เราก็ได้มีโอกาสมา พูดคุยกันต่อนะครับในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบหก นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงข้อที่เจ็ดกับข้อแปดนะครับ นะครับซึ่งในสองข้อนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของการถวายสามประการด้วยกัน นะครับถวายพระเกียรติหนึ่งนะครับถวายพระกำลัง นะครับสองแล้วก็ถวายสิ่งของถวาย นะครับประการที่สามทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังคงพูดถึงเรื่องของการถวายพระเกียรติอยู่นะครับ เรายังไม่จบเรื่องนี้เลยครับ ก็คืนนี้เรามาต่อนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขอให้เราได้ก้มศีรษะลงนะครับพี่น้องครับแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระเมตตา ผู้ทรงมีความสงสาร ต่อชีวิตของเราเสมอ พระองค์ทรงทราบว่าเราทั้งหลายเป็นเพียงมนุษย์และเป็น เพียงผงคลีดิน ซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่าเพราะว่าเรานั้นมาจากดิน และเราก็ต้องกลับกลายเป็นดิน ข้าพระองค์ทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ได้โดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ถ้าปราศจากพระคุณ ข้าพระองค์เอง ก็ไม่ต่างจากคนเหล่านั้นที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่ได้มีความหวังใจ ไม่มีความแน่นอนในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่บัดนี้พระองค์เองทรงกระทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีเป้าหมายที่ชัดเจน พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงประทานเป้าหมายนั้นแก่เราทั้งหลายคือชีวิตนิรันดร์ ในขณะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินอยู่ในร่างกายนี้ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนแอและขาดกำลัง แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานกำลังและประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถที่จะ ใส่ใจใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่พี่น้องของข้าพระองค์ทุกคน ที่มีความปรารถนาจำเริญขึ้นในชีวิตในความเชื่อในพระเจ้าขอให้เขาทั้งหลายจำเริญขึ้นและสันติสุขหลั่งไหลมาสู่ชีวิตของเขาผู้ซึ่งกระหายหาพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับ โอเค เรามาดูต่อนะครับในเรื่องของการถวายพระเกียรติผมอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดโอ้ตระกูลของชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติ ครับและพระกำลังแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ จงนำของถวายมายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์นะครับอันนี้คือสองข้อแล้วก็ผมก็แยกแยะให้พี่น้องเห็นถึงหนึ่งถวายพระเกียรติสองถวายพระกำลังสามถวายสิ่งของถวายพี่น้องครับครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังคงอยู่ที่การถวายพระเกียรตินะครับ และเรามาจบลงตรง ข้อพระข้อพระธรรมในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่เก้าถึงยี่สิบซึ่งได้พูดถึง นะครับว่าเรานั้นมีชีวิตอย่างไรถึงจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าถึงจะถวายเกียรติพระเจ้านะครับพี่น้องกลับไปอ่านซ้ำ หรือฟังซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในครั้งในครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องการถวายพระเกียรตินะครับในประการแรกนะครับในประการแรกเนี่ยพูดถึงถวายพระเกียรติก็คือผมดูตรงนี้นิดนึงประการแรกก็คือการดำเนินชีวิตในทางเพศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในประการต่อมาในค่ำคืนนี้นะครับในหัวข้อถวายพระเกียรตินั้นคือการดำเนินชีวิต เพื่ออุทิศถวายแด่พระเจ้านะครับเราดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์เพื่อถวายพระเกียรตินะครับแล้วก็ประการต่อมาก็คือดำเนินชีวิต เพื่ออุทิศแด่พระเจ้า พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในโรมบทที่สิบสี่ข้อที่แปดเนี่ยท่านเปาโลได้กล่าวว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่ ก็อยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมนไหมครับถ้าเรามีชีวิตอยู่ ก็ขอให้เราอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ถ้าเราจะตาย ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายก็ตาม เราก็เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไอ้นี่คือถ้อยคำที่ บอกให้เรา เห็นว่าชีวิตของท่านเปาโลนั้นเนี่ย ท่านได้อุทิศแด่พระเจ้าแล้วทั้งหมด นะครับไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้เพื่อตัวเอง พี่น้องครับ ทัศนคติแบบนี้ความคิดอย่างนี้เนี่ย ถ้าผมจะบอกกับพี่น้องว่านี่คือเป้าหมายของเราที่ทุกคนควรจะจะดำรงชีวิตแบบนี้ นะครับก็ไม่ผิดนะครับอันนี้คือถูกต้องที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับเพื่อพระเจ้า แต่ส่วนมากแล้วนะครับพี่น้องครับเราทั้งหลายก็รู้หลักการอันนี้แหละ ว่าเนี่ยคือวิธีการหลักการที่ ทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยพบกับสันติสุขแท้ นะครับรักษาไว้ซึ่งความรอดที่พระเจ้าประทานให้แก่เราก็คือการอุทิศชีวิตแต่เราทั้งหลายเองก็ ก็ยังไม่สามารถนะครับพี่น้องครับที่จะ ดำเนินชีวิต ได้อย่างที่เราอุทิศแด่พระเจ้าจริงๆนะครับในแต่ละวัน นะครับเราก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมีอะไรหลายอย่างที่ต้องคิดมีอะไรหลายอย่างที่ต้องที่ต้องตัดสินใจมีมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องเลือก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราอุทิศแด่พระเจ้าเนี่ยในบางเวลาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรอุทิศต่อพระเจ้าในทุกเวลา นะครับ พี่น้องครับการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ย ต้องมีฐานออกมาจากภายในจิตใจอย่างที่ผมบอกคือความตั้งใจความปรารถนา นะครับเพราะว่าเป็นการถวายเกียรติที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่าที่สุดต่อพระเจ้าถ้าออกมาจากภายในของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นการอุทิศตนต่อพระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่เราออกมาจากภายในจากความตั้งใจ พี่น้องครับในสมัยของพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับ ก็มีชีวิตที่ในลักษณะหนึ่งที่อุทิศแด่พระเจ้าแต่ว่าเขาอุทิศแด่พระเจ้าเนี่ยในบางโอกาสในบางเวลา นะครับถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องรู้จัก บางคนที่เขาอุทิศตน บางเวลาให้เป็นนาสี นะถ้าพี่น้องอ่านเรื่องนาสีเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นเรื่องนี้ซึ่งแซมสันเนี่ยนะครับก็เป็นนาสีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เดิมบอกว่าถ้าผู้ใดต้องการที่จะอุทิศตนเป็นนาสี ก็ต้องทำอย่างไรบ้างก็มีหลักการพี่น้องต้องกลับไปอ่านดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือการอุทิศตนในในบางโอกาสบางเวลา แต่เราทั้งหลายพี่น้องครับไม่สามารถที่จะบอกว่าอุทิศตนในบางโอกาสบางเวลาได้ นะในเมื่อเราเป็นของพระเจ้า นะครับท่านเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าอยู่ก็เพื่อก็เป็นของพระเจ้าตายก็เป็นของพระเจ้า นะครับเราเป็นของคนของคนของพระเจ้า ทั้งเวลาที่เราหายใจและไม่หายใจเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเราจะอุทิศตนแต่พระเจ้าเนี่ย ในช่วงเวลาหนึ่งเวลาใดไม่ได้ หรือบางคนคิดว่าเราจะอุทิศตนต่อพระเจ้าเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เราอายุยังหนุ่มเรายังต้องแสวงหาความต้องการความประสงค์เป้าหมายของเราเองอยู่ นะครับเราก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเราบางครั้งอันนี้ไม่ใช่เป็นลักษณะของการดำเนินชีวิตที่อุทิศตนเพื่อพระเจ้า นะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะประสบกับความสำเร็จหรือผลสำเร็จแล้วในการที่จะอุทิศตนกับพระเจ้าอย่างแท้จริง พี่น้องครับท่านเปาโลเองก็บอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นและมุ่งไป นะครับความตั้งใจของท่านท่าทีของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราและเราเองก็ควรที่จะมีท่าทีแบบนั้นก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้น เราดำเนินโดยลักษณะของการอุทิศแด่พระเจ้าคือคือเราคิดถึงพระเจ้าเป็นอันดับแรกเราจะทำสิ่งใดพูดสิ่งใดคิดสิ่งใด พระเจ้าต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก นะครับถ้าไม่เช่นนั้นเราจะเปิดช่องให้มารซาตานเนี่ยล่อลวงเราได้ ถ้าเราไม่เลือกพระเจ้านะครับถ้าเราไม่เลือกพระเจ้ามารซาตานจะล่อลวงเราได้ ดังนั้นทุกลมหายใจเนี่ยเราต้องอุทิศตนให้กับพระเจ้าคือเลือกพระองค์ความจริงแล้วเนี่ยที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสนะพี่น้องนะครับว่าบุคคลผู้ใดเนี่ย ไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยาเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นสาวกของเราไม่ได้เนี่ยความจริงในลักษณะนี้ก็คือลักษณะที่พระเยซูคริสต์ทรงทรงบอกกับเราว่าการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นต้องเป็นการอุทิศเสียสละ นะครับต้องเป็นการอุทิศเสียสละ พี่น้องครับเราเองเนี่ยสามารถที่จะดำเนินชีวิตในลักษณะนั้นได้ไหมได้ครับในการอุทิศและเสียสละหมายความว่าอะไรครับเสียสละเมื่อถึงเวลาที่เราต้องเลือกระหว่างพระเจ้ากับสิ่งต่างๆเราต้องเลือกเราต้องเราต้องเลือกพระเจ้าอันนี้ก็คือลักษณะของการดำเนินชีวิตเพื่ออุทิศแด่พระเจ้าแล้วนะครับพี่น้องครับเราทำให้ได้มากที่สุดทำให้ได้ดีที่สุด นะครับ แล้วถ้าเราทำอย่างนั้นเป็นการฝึกฝนชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา แน่นอนครับพี่น้องครับการฝึกฝนเนี่ยในในในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าการฝึกฝนทางกายเนี่ย ก็มีประโยชน์ในในใน มีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมครับคนที่เป็นนักกีฬาก็จะฝึกฝนแล้วก็พยายามที่จะทำให้ร่างกายแข็งแกร่งอะไรต่างๆแต่การฝึกฝนทางจิตวิญญาณมีประโยชน์ทุกทางในพระวจนะของพระเจ้าพูดว่าเช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราอุทิศตนแด่พระเจ้า เราก็ต้องฝึกฝนในทุกทาง เพื่อที่จะ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตให้ใกล้ชิดพระเจ้าให้มากที่สุด รักพระเจ้าให้มากที่สุดยึดพระเจ้าให้มากที่สุด ถ้าถึงเวลาที่ต้องเลือกระหว่างความต้องการของเรากับพระเจ้าเราเลือกพระเจ้าอันนี้นะครับคือคือลักษณะของการอุทิศตนเพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราอุทิศตนกับพระเจ้านั้นอย่าให้เรามีจิตใจที่ ที่อ่าก็เรียกว่าไม่ไม่มีความจริงใจในจากไม่มีความจริงใจต่อพระเจ้า เพราะว่าการอุทิศตนก็ดีการทำสิ่งใดก็ดีเนี่ยต้องมาจากภายในจิตใจเอเมนไหมครับทุกอย่างเราต้องทำมาจากภายในจิตใจทั้งนั้นเลย นะครับการถวายเกียรติพระเจ้าเนี่ยก็ต้องมาจากภายในจิตใจหมายความว่ามันเป็นความต้องการของเรา ในการถวายเกียรติพระเจ้าไม่ใช่เป็นเพราะพระคัมภีร์บอกไว้ นะครับหรือเป็นเพราะเราต้องการให้พระเจ้าอวยพรไม่ใช่นะครับการถวายเกียรติพระเจ้าไม่เราไม่ได้มีเหตุจูงใจอย่างอื่น มีเหตุจูงใจอย่างเดียวก็คือพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สมควรได้รับพระเกียรตินะครับความงดงามของพระองค์ทรงควรได้รับการยกย่อง ดังนั้นเองทุกอย่างมันต้องออกมาจากภายในจิตใจของเรา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำที่ออกมาจากภายในจิตใจนั้นนะพี่น้องครับมันเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยที่สุด นะสมบูรณ์ที่สุด นะครับการถวายเครื่องบูชาในสมัยของพระคัมภีร์เดิมนั้นต้องเลือกเครื่องถวายบูชาที่ที่ดีที่สุดคัดเลือกเอาแต่เราทั้งหลายเนี่ยถวายเครื่องบูชาในเวลานี้นั้นเนี่ยก็คือจากจิตใจของเราที่จริงใจที่สุด รักพระเยซูมากที่สุด รักพระเจ้ามากที่สุด สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกอย่างที่เราทำนั้น พระเจ้าทรงพอพระทัย ความจริงการกระทำของคาอินกับอาเบลถ้าพี่น้องอ่านในพระคัมภีร์เดิมพี่น้องจะเห็นว่า อาเบลนำเอาสัตว์มาถวายพระเจ้านะครับแต่คาอินนั้นก็นำเอาผลิตผลทางการเกษตรมันมาถวายพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องถวายของคาอิน คนที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ข้อนี้ก็อาจจะบอกว่าทำไมพระเจ้าไม่ชอบไม่ชอบเครื่องถวายบูชาที่เป็นที่เป็นพืชผักที่เป็นอ่าเป็นผลิตผลทางการเกษตรใช่ไหมความจริงไม่ใช่นะครับถ้าเราอ่านต่อไปนี่เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงตรัสกับคาอินใช่ไหมครับว่าถ้าเจ้าทำดี เราจะไม่พอใจเจ้าหรือไม่พอใจเครื่องบูชาหรือเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คาอินทำไม่ได้ออกมาจากใจ มันออกมาจากบทบัญญัติที่บอกว่าต้องนำสิ่งของมาถวายพระเจ้าในต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในการถวายสิ่งของต่อพระเจ้าดังนั้นทุกอย่างต้องออกมาจากภายในจิตใจ ดังนั้นในพระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบสามนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงตรัสอย่างนี้บอกว่าเพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้เราด้วยปากเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่ใจของเขาห่างไกลจากเราเขานมัสการเราเหมือนเป็นระเบียบของมนุษย์ที่จำกันมานะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลนั้น ดังนั้นการถวายพระเกียรติจึงมีรายละเอียดมากนะครับที่เราควรจะใส่ใจและตระหนักและใคร่ครวญให้ถ้วนถี่ในการดำเนินชีวิตเพราะว่าทุกลมหายใจของเราสามารถถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ ทุกอากัปกิริยาของเราสามารถถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ทุกคำพูดของเราสามารถถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้และเราดำรงชีวิตอยู่เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดประทานกำลังให้กับพี่น้องนะครับในสิ่งเหล่านี้นั่นคือประการที่หนึ่งครับจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าต่อมาประการที่สองเนี่ยในข้อเจ็ดกับข้อแปดที่เราอ่านคือถวายพระกำลัง ที่ถวายพระกำลังหมายถึงอะไร นะครับเอ๊ะเราจะถวายพระกำลังอย่างไร พี่น้องครับคำว่าพระกำลัง นะครับหมายถึง ฤทธานุภาพของพระเจ้าครับ หมายถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า แล้วในการถวายพระกำลังล่ะหมายถึงอะไร นะครับก็หมายถึงการที่เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ด้วยการเชื่อฟังเพื่ออะไรครับเพื่อให้ฤทธานุภาพของพระเจ้านั้นได้สำแดงและปรากฏในชีวิตของเราอันนี้คือความหมายของคำว่าถวายพระกำลังแด่พระเจ้า เห็นไหมครับถ้าเราดำเนินชีวิต ให้ฤทธานุภาพของพระเจ้าเนี่ยสำแดงออกมาจากชีวิตของเราได้ พี่น้องครับนี่คือการถวายพระกำลัง แด่พระเจ้า นะครับในความหมายในความหมายนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่า พระเจ้าไม่พอพระทัยในการไม่เชื่อฟังและดื้อรั้นของชนชาติอิสราเอลใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงทำให้พระเจ้าเนี่ยทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์หรือพระกำลังของพระองค์ ได้อย่างที่ ได้อย่างที่พระองค์ไม่ได้รับเกียรติ นะครับถึงแม้ว่าพี่น้องลองนึกภาพนะครับถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงทำหมายสำคัญทรงสำแดงถึงฤทธานุภาพของพระองค์ กับชนชาตินี้พี่น้องครับกับชนชาตินี้ แต่ ชนชาตินี้ดำเนินชีวิตอย่างไรครับการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ย ก็คือไม่เชื่อฟังและดื้อรั้น ครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เชื่อฟังและดื้อรั้นจึงทำให้การสำแดงฤทธานุภาพของพระเจ้าเนี่ย เป็นไปอย่างที่พระเจ้าไม่ได้รับเกียรติ พี่น้องลองนึกภาพถ้าตรงกันข้าม เมื่อพระเจ้าทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์นะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับในถิ่นทุรกันดารการแยกน้ำจากทะเลการการประทานอาหารจากสวรรค์อะไรก็ตามแต่น้ำออกจากหินเยอะแยะมากมายครับถ้าคนชาวอิสราเอลพวกนั้นสรรเสริญพระเจ้านะครับและไม่ดื้อรั้นต่อพระเจ้าการไม่ดื้อรั้นการเชื่อฟังพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งนั้นมันทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติอย่างมากที่สุดเมื่อพระองค์ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ผ่านทางชนชาติ แต่เพราะชนชาตินี้อย่างที่บอกดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง เดี๋ยวก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า แต่หลังจากนั้นก็บ่นว่านะครับแล้วก็ทดลองพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังทรงทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์อยู่นะ ตลอดเส้นทางที่เขาเดินในถิ่นทุรกันดารหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของพระเจ้าจากฤทธานุภาพของพระเจ้ามีตลอดตลอดเส้นทางที่เขาเดินในถิ่นทุรกันดารแต่คนเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พระเจ้าทรงได้รับเกียรติอย่างที่พระองค์ทรงสมควรได้รับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องต้องต้องมานั่งนึกนะครับว่าถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า เรากำลังเรากำลังทำให้พระเจ้าเนี่ย นะครับสำแดงถึงฤทธานุภาพของพระองค์อย่างที่พระองค์อย่างที่พระองค์ ไม่ได้รับเกียรติอย่างอย่างถึงที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าความหมายก็คือเราไม่ได้ถวายพระกำลัง นะครับเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตในการไม่เชื่อฟังเนี่ยทำให้หมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่พระองค์กระทำเนี่ย นะครับไม่ได้รับการตอบสนองจากประชากรของพระเจ้าจึงเป็นการไม่ถวายพระกำลังแด่พระเจ้า เห็นไหม พี่น้องครับอย่างนี้นะผมยกตัวอย่างพี่น้องได้ฟังว่า พ่อแม่ที่พยายามทำดีทุกอย่างเพื่อลูกนะครับ ทุ่มเททุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อลูก แต่กลับไม่ได้รับการสนองที่เห็นคุณค่าจากลูกอ่ะพี่น้องคิดว่าอย่างไร การทุ่มเทเนี่ยทำให้การทุ่มเทเพื่อลูกเนี่ยเต็มไปด้วยความดีใจหรือเสียใจครับ เต็มไปด้วยความ สุขใจหรือเศร้าใจครับ แน่นอนถ้าทุกอย่างที่พ่อแม่พยายามทำให้ลูกแต่กลับไม่ได้รับการตอบสนอง และไม่เห็นคุณค่า ลูกไม่เห็นคุณค่าต่อสิ่งที่พ่อแม่ทำนั้นแน่นอนครับพ่อแม่ก็ทุ่มเทไปด้วยความเศร้าใจและเสียใจแต่ถามว่าพ่อแม่ยังทำต่อไปไหมให้ลูกทำต่อไปครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึก ไม่รู้สึกมีความสุขใจในการที่ทำเพื่อลูกเลยเพราะว่าลูกไม่เห็นคุณค่า เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับเวลาเราทำดีอะไรต่อใครที่เราจำที่เราต้องทำให้เขาแต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าตรงนั้นเนี่ย พี่น้องครับเราก็ทำต่อไปด้วยความรัก แต่เรารู้สึกเศร้าใจ แต่ในทางตรงกันข้ามนะถ้าลูกเองเนี่ยนะครับเห็นคุณค่าที่พ่อแม่ทำที่เหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกทุ่มเทเพื่อลูกลูกเองนะครับก็พยายามตอบสนองด้วยการเชื่อฟังพ่อแม่ดำเนินชีวิตในทางที่ในทางที่ดีมันทำให้พ่อแม่มีกำลังใจ มีกำลังใจอันนี้คือลักษณะของการถวายพระกำลังถ้าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะครับและทำให้พระเจ้าทรงชื่นพระทัยไม่ใช่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย อันนี้แหละครับคือความหมายของการถวายพระกำลังเนี่ยพระเจ้า เอเมนไหม พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ถ้าใครจะอธิบาย ถึงการถวายพระกำลังอย่างอื่นนะพี่น้องลองไปศึกษาดูว่าใครอธิบายแบบนี้บ้างนะครับหรือถามเขาดูว่าถามอาจารย์คนไหนที่ท่านเจอบางทีถวายพระกำลังในพระเจ้าคือยังไง อันนี้คือลักษณะที่ผมอ่านพระวจนะของพระเจ้าและทำให้เห็นว่า พระเจ้าให้ให้สติปัญญาและความเข้าใจเช่นนี้ ดังนั้นผมจึงอธิบายพี่น้องเช่นนี้เพราะฉะนั้นจงดำเนินชีวิตให้พระเจ้าทรง อ่าเขาเรียกอะไรทรงมีความ สุขใจไม่ใช่เศร้าใจ สุขพระทัยไม่ใช่เศร้าพระทัย เอเมนไหม อย่าเป็นเหมือนกับชนชาติอิสราเอลนะพี่น้องครับที่ที่เป็นอย่างนั้นสุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ทรงเศร้าพระทัยตลอดตลอดเวลากับชนชาตินี้ในในการที่พระองค์ทรงกระทำอ่าทรงกระทำดีต่อเขาครับ อันนี้คือประการที่สองครับถวายพระกำลังแด่พระเจ้านะ ทีนี้ประการที่สามประการที่สามประการสุดท้ายของข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดนี้ก็คือการถวายสิ่งของถวาย นะครับ เพราะว่าในข้อที่แปดบอกว่าจงนำสิ่งของมาถวายในพระนิเวศของพระเจ้า ดังนั้นการถวายสิ่งของที่ต้องถวาย ก็เป็นก็เป็นลักษณะการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในลักษณะหนึ่งคือเขาเรียกว่าลักษณะของการเชื่อฟังครับ เห็นไหมครับสิ่งของทั้งหมดที่เราถวาย พี่น้องครับจริงๆแล้วพี่น้องกลับไปอ่านดูนะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพระเจ้าเลย ไม่จำเป็นที่ที่พี่น้องที่พระเจ้าจะทรงรับประโยชน์อะไรจากมือมนุษย์เลย แต่ สิ่งที่เราถวายนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงการเชื่อฟังแล้วสิ่งที่เราถวายนั้นก็ยังเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันด้วย นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ขัดสนและยากจน แต่นั้นการถวายของเราในคริสตจักรนั้นพี่น้องครับก็เพื่อประโยชน์ของเราอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องหลายๆครั้งไปแล้วนะครับพี่น้องครับในโยบบทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า ผู้ใดเล่า จะให้อะไรแก่เราซึ่งเราต้องตอบแทนเขาอันนี้พระเจ้าทรงตรัสนะครับเพราะทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าสวรรค์เป็นของเรา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเนี่ยพระเจ้าต้องการการถวายของถวายจากเราถามว่าทุกสิ่งเป็นของพระเจ้าอยู่แล้ว ทุกสิ่งเป็นของพระเจ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการถวายเนี่ยสิ่งของถวายหรือถวายอะไรก็ตามแต่นะพี่น้องครับ มันมีความหมายในในอยู่ลึกของการเชื่อฟังและพระเจ้าทรงพอพระทัยคนที่ถวายเพราะเขาเชื่อฟัง เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะถวายมากหรือถวายน้อยแต่ถ้าเขาถวายออกมาจากใจเนี่ยมันกำลังบอกว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้าไง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์นะครับในพระคัมภีร์หรือในพันธสัญญาเดิมหรือพระคัมภีร์เดิมนั้นเนี่ย ได้สั่งให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยถวายสิ่งต่างๆด้วยกฎเกณฑ์ เพื่อรักษาพันธสัญญาพี่น้องฟังนะครับ ในพันธสัญญาเดิมนั้นได้สั่งให้ชนชาติอิสราเอลถวายสิ่งต่างๆด้วยกฎเกณฑ์นะครับมีกฎเกณฑ์บัญญัติไว้เพื่ออะไรครับเพื่อจะรักษาพันธสัญญา แต่โดยนัยยะของความหมายก็คือ เพื่อพวกเพื่อให้พวกเขานั้นเชื่อฟังครับพี่น้องครับ อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น การถวายบุตรหัวปี นะครับซึ่งปรากฏอยู่ในอพยพบทที่สิบสามข้อสองนะครับผมยกมา เป็นข้อบางบางบางข้อนะครับในพระคัมภีร์แต่ว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้เยอะแยะในหลายที่หลายแห่งการถวายบุตรหัวปี นะครับทำไมเรื่องนี้เป็นการถวายบุตรหัวปีก็เนื่องมาจากการที่พระเจ้าทรงพาพวกเขาออกมาจากอียิปต์ใช่ไหมครับและพระองค์ได้ทรงสังหารบุตรหัวปีของชนชาวชาวอียิปต์ นะครับเพื่อที่จะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลออกมาเพราะฉะนั้น บุตรหัวปีเหมือนกับเป็นกำลังของพ่อแม่นะครับพระเจ้าบอกว่าเป็นของเราถวายให้กับเรา นะครับ การถวายสัตว์เป็นเครื่องสัตวบูชาพี่น้องครับการถวายในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมีเยอะแยะนะครับเพราะว่ามีมีมีขั้นตอนของการรักษาพันธสัญญาด้วยกฎเกณฑ์เยอะแยะมากมาย เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราไม่ได้อยู่ภายใต้พันธสัญญานะถ้าเราอยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิมนั้นเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหลำบากมากยากมากครับที่จะดำเนินให้ถูกต้องตามทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ การถวายสัตว์เป็นเครื่องสัตวบูชานะครับการถวายธัญบูชา การถวายทะสาง เห็นไหมครับการถวายทะสาง อันนี้แหละที่เป็นที่เป็นสิ่งที่คริสเตียนในปัจจุบัน แปลงมาใช้เป็นการถวายสิบลดอะไรต่างๆจริงๆการถวายทะสางไม่ใช่การถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนะครับมันอย่างที่ผมบอกพี่น้องไปแล้วเดี๋ยวก็ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายซ้ำก็ได้นะครับแต่ว่าทะสางกับสิบลดไม่เหมือนกัน นะครับแต่เราแปลงออกมานะครับเราแปลงออกมานะครับมาใช้ในปัจจุบันนี้แล้วก็บางทีพอแปลงมาแล้วเราก็ไปตู่ว่าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งไว้นะ การถวายพระเกียรติด้วยเทศกาลเลี้ยงตามกำหนดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งให้รักษาด้วยกฎเกณฑ์ การถวายพืชผลแรก นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการถวายตัวเป็นนาสีอย่างที่ผมบอกพี่น้องไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือการถวายในพันธสัญญาเดิม แต่สำหรับเรานะพี่น้องครับที่ดำเนินอยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่ในพระเยซูเนี่ย พระเจ้าทรงสั่งให้เราถวายอะไรบ้างอ่าในพระคัมภีร์ใหม่ถวายอะไรบ้างพี่น้องครับ ไม่มีการถวายตามพันธสัญญาเดิมไม่ว่าจะเป็นถวายบุตรหัวปี นะครับซึ่งบางทีเนี่ยการพี่น้องหลายคนก็ยังมีความเชื่อว่า ถวายบุตรนะพิธีถวายบุตร นะครับบางทีก็นำไปไปให้คริสต์ให้อาจารย์ศิริบาลอธิษฐานเผื่อต่างๆซึ่งผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าเขามีความเชื่ออย่างนั้นว่าถวายบุตรให้กับพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ผมเองก็ได้บอกกับคนเหล่านั้นไปแล้วใช่ไหมครับว่าความหมายของการถวายบุตรคืออะไร นะครับและเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง นะครับแต่ว่าการถวายบุตรหัวปีในสมัยของพระคัมภีร์เดิมหรือในการถวายบุตรในสมัยพระคัมภีร์เดิมนั้นนะพี่น้องครับมันเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์มันเป็นเรื่องของบทบัญญัติอะไรต่างๆซึ่งไม่เราไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในในในพระคัมภีร์เดิมถวายบุตรหัวปีถวายสัตว์เป็นเครื่องสัตวบูชาอันนี้เราก็ไม่ต้องถวายถวายธัญบูชาก็ไม่มีถวายทสางก็ไม่มีนะครับ ถวาย ถวายพระเจ้าด้วยด้วยการเลี้ยงเทศกาลตามกำหนดก็ไม่มีถวายพืชผลแรกก็ไม่มีแต่พืชผลแรกนี่ก็มีบางคริสตจักรนำเอาแปลงเอามาใช้นะครับบางทีเราจะเห็นว่าคริสตจักรบางแห่งเนี่ยนะครับก็มีการถวายพืชผลแรกโอ้โหนำเอาพวกผลไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายมากองไว้ที่หน้าธรรมาสน์แต่อันนั้นก็ไม่รู้เป็นผลแรกหรือเปล่านะ <laughs> เป็นผลแรกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ในพระคัมภีร์เดิมถ้าเป็นผลแรกคือผลแรกจริงๆนะครับผลแรกของนาผลแรกของไร่ไร่สวนไร่นาก็เป็นต้องเป็นผลแรกจริงๆนะครับแต่คริสตจักรในปัจจุบันนำเอามาแปลงใช้อะไรต่างๆเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในพระกาในพันธสัญญาใหม่หรือเราเนี่ยดำเนินชีวิตเนี่ยพี่น้องครับเราเรามีอะไรบ้างที่ ที่พระเจ้าทรงสั่งให้เราถวายนะครับซึ่งอาจจะมีความหมายต่างกันมากกับพันธสัญญาเดิมแต่มีนัยยะเหมือนกัน คืออะไรครับนัยยะนั้นก็คือการเชื่อฟัง นะครับอ่ะเรามีอะไรบ้าง ประการแรกคือการถวายตัวอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่สั่งไว้นะพี่น้องให้พี่น้องถวายตัวแด่พระเจ้า เมื่อกี้เราพูดถึงอุทิศตัวใช่ไหมครับเช่นเดียวคล้ายเป็นอย่างเดียวกันนะครับอุทิศตัวหรือถวายตัวนะครับ อยู่ในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งครับพี่น้องครับผมจะไม่อ่านนะให้พี่น้องจดไว้แล้วก็พี่น้องหรือกลับไปอ่านเองก็ได้นะครับการถวายตัว นะครับและประการต่อมาการถวายทรัพย์อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดแต่ในการในสองโครินธ์บทเก้าข้อเจ็ดนั้นเนี่ย จะพูดถึงในลักษณะของการให้ นะครับไม่ใช่การถวายแต่การให้กับคนที่ยากจนกับการให้กับพี่น้องนะครับที่ขัดสนอันนี้ก็ถือเป็นการถวายแด่พระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราถวายทรัพย์เนี่ยเราถวายทรัพย์ในลักษณะนั้นก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันการถวายทรัพย์ในคริสตจักรก็คือการที่เรานำเอาทรัพย์นั้นมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมารับประทานอาหารด้วยกันมาช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนนะครับและใช้จ่ายเป็นปัจจัยที่จะ ดำเนินชีวิต ฝึกฝนชีวิตฝ่ายวิญญาณร่วมกันในคริสตจักรพระคุณถ้าเมื่อไหร่ไม่มีคริสตจักรพระคุณแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถวายแล้วนะครับแบบนั้นนะครับ การถวายทรัพย์และสิ่งของแด่พระเจ้าเนี่ยนะพี่น้องครับอยู่ในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ เก้าถึงสิบเอ็ดได้พูดถึงว่าจงถวายพระเกียรติแด่พระแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สินของเจ้านี้ผมยกตัวอย่างในเอาพระคัมภีร์เดิมมานะครับแต่ว่าก็มันมีความหมายเช่นเดียวกันการถวายทรัพย์ก็เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับ นั่นก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าอันนี้ก็คือสามอย่างนะครับพี่น้องครับสามอย่างที่อยู่ในข้อเจ็ดกับข้อแปดนี้ ถวายสามอย่างคือถวายเกียรตินะครับ แล้วก็ ถวาย พระกำลังนะครับแล้วก็ถวายทรัพย์นั่นคือถวายสิ่งของนะครับอันนี้เรายังคงดำเนินชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างคือถวายเกียรติเราก็ถวายพระเกียรติแม้ว่าเราจะอยู่ใน อยู่ในพันธสัญญาใหม่เราถวายพระกำลังนี่คือความหมายที่ผมพูดพี่น้องไปแล้วเราถวายสิ่งของเรายังคงทำอยู่ในเวลานี้ครับ เอเมนนะครับพี่น้องครับก็จบในข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปด นะครับ ครั้งต่อไปนะพี่น้องครับเราก็จะมาดูในข้อที่เก้ากันต่อนะ ในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องนะครับขอให้พระคุณและความรักของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกคนนะครับให้ความชื่นชมยินดีสันติสุขมีอยู่กับพี่น้องทุกคนในการหลับนอนในค่ำคืนนี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมนครับ